วันก่อนก็มีคนมานะ
ครับ
เขาจะทำ YouTube เหมือนกัน
เหรอฮะ
ใช่
อ๋อมีคนมาถ่ายไปแล้ว
ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่ามันจะเขาเลยว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ผมบอกโอ้อาทิตย์หน้านู่นแหละ
เดี๋ยวผมขอเดินดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขอเข้าข้างใน
อันนั้น สาวสวยประจำทีม
อ๋อครับ
เก็บเนี่ยเบนเนี่ยเก็บไปหมดเนี่ย
หมดยัง
ยัง
เอามา
อ้าว อันนี้พอดีผมมาเจอกับผู้รับเหมานะครับนี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
<laughs> ช่างต้อมช่างต้อม
ช่างต้อมนะครับ อันนี้เป็นผู้รับเหมาบ้านหลังนี้นะฮะอันนี้มีกี่ห้องน้ำครับ
มีสองครับ
สองห้องน้ำ
สองห้องน้ำสองห้องนอน
กี่ห้อง สองห้องนอน
หนึ่งห้องโถง
ครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอเข้าดูข้างในหน่อยนะครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะออกมาถามเกี่ยวกับการทำแผ่นนะครับเดี๋ยวช่วยตอบนิดนึง <laughs> สวัสดีครับ ขอถ่ายรูปหน่อยสวยมากเลย อันนี้ข้างในเขากำลังปูกระเบื้องอยู่นะฮะซึ่ง เดี๋ยวผมก็ยังไม่กล้าเดินเหยียบนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่แข็งแรง ทางนี้เหยียบได้ใช่ไหมครับ เหยียบได้ไหม
เรื่องอะไร นาวน้ำมีประมาณ
อ๋อทางนี้เหยียบได้อยู่
ได้
อ๋อครับครับ
จากนี้ไปนู่น เลย เอาไป
อาจจะมืดๆหน่อยนะฮะ
เรานึกว่าทำไมไม่รู้จักเนอะ ดีมากเลยเนาะ
ผมเข้าไปนิดเดียวพอครับเพราะว่ามันยังไม่เสร็จดีเนาะไม่อยากจะเดินเหยียบกระเบื้อง
ใช่ใช่ใช่ กระเบื้องก็กำลังปู
อันนี้ ครับ อันนี้ผมขอถามตัวนี้เนาะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดใช่ไหมครับ
เป็นไอ้ปลาเขาเรียกไอ้ตัวแผ่นเชอร่า
แผ่นเชอร่าบอร์ด
ใช่ครับ
ครับ
8 มิล
อันนี้สองชั้นเนาะข้างในชั้นหนึ่ง
สองชั้นครับ
แล้วก็ข้างนอกชั้นหนึ่ง
ใช่มันเป็นโครงเหล็ก
ผม โครงเหล็กครับผมจะเคาะให้ดูนะครับ คือบางคนเขาบอกว่ามันจะแตก
โอ้ย
ผมว่ามันไม่แตกง่ายๆหรอก
เอาง่ายๆเลยไม่มีทางแตกครับ
ใช่ มีคนก็เห็นแล้วก็บอกว่ามันจะแตกผมว่าไม่แตกง่ายฮะ
มันไม่แตกครับ ครับครับ
รับประกันได้หลายปีเลยแบบเนี้ย
โอ้ยเป็น20 ปี30 ปีครับ
ใช่ครับ มันง่ายกว่าทำปูนเนาะ
ง่ายกว่าครับแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับปูนแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวนี้จะแพงกว่า
อ๋อตัวนี้แพงกว่าปูนใช่ไหม
ครับ
ครับอ๋อ
เพราะว่า วัสดุเขาแพงกว่า
ครับ
เพราะแผ่นเชื้อราแผ่นหนึ่งก็ตกแผ่นถ้าแผ่นตัวเนี้ยมันตกประมาณเกือบ400
อืมครับ
ถ้าแผ่นตัวลายตัวนู้นอ่ะ450
ลายที่เป็น
เป็นร่อง
อ๋อ
ไม่ใช่ฝ้านะไอตัวที่สีทึบอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
อันนั้นก็จะเป็นแผ่นใหญ่มันก็จะแพงกว่า
อ๋อครับจะแพงกว่า
ใช่แล้วโครงเหล็กมันก็จะตอนนี้เหล็กก็แพงนะผมใช้กาวาไนท์
ใช่ครับ ใช่เหล็กแพงมากช่วงนี้
เป็นเหล็กกาวาไนท์ไงมันก็จะแพงไปอีกนิดนึง
ครับ
แต่ว่าพูดง่ายๆว่ามัน ก่อสร้างเร็ว
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
อันนี้ขอ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาเลยครับที่ช่างต้อมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งอะไรไว้ให้ด้วยครับ
<laughs> ครับครับ ครับผม อ่าครับผมครับ
ขอพูดเบอร์โทรใส่มาเลยครับ
ก็เบอร์โทร0925744322ครับ
ครับก็ใครสนใจที่จะ ดีไซน์ด้วยตัวเองแล้วก็มีช่างต้อมคอยลงมือให้นะครับแล้วก็มีไอเดียการทำที่แบบสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ราคาก็
อ่า
ไม่แพงมากนะครับ
ครับอยู่ที่ตามงบเลย
ตามงบประมาณของเจ้าของบ้านนะฮะ
detail ก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหน
ครับ โอ้สวยมากเลยฮะ ผมขี่รถผ่านทุกวันเนี่ยผมเห็นผมก็อยากจะเข้ามาถ่ายตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ถ้ามีโอกาสวันนี้ได้เข้ามา
มัน ครับ ก็มีอีกคนนึงแหละแล้วเขาจะเข้ามาแต่ทีนี้มัน
อ๋อยังไม่เสร็จเขาเลยไม่เข้ามา
ยังไม่เสร็จเขาก็เลยยังไม่จัดการ
เดี๋ยวบางทีไม่แน่อาจจะเสร็จถ้าเสร็จผมอาจจะเข้ามาถ่ายอีกรอบนึงไงผมก็ทำงานอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
อ่าได้ อ๋อ
ตรงที่เคนายตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยเออเนี่ยตรงที่ฝรั่งเขาซื้อเนี่ย
เหรอ อืม
ที่ประตูสีดำๆตรงเนี้ย ก่อนถึงสะพาน
อืม อืมอืมอืม
ครับผ่านมาทุกวันแหละ
อืม
โอเคเนาะงั้นวันนี้ขอบคุณช่างต้อมมากครับที่ให้ผมได้มาถ่ายลง YouTube นะครับ
ครับครับ <laughs> ครับผมครับ
ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับชื่อช่องเพชร Channel นะครับใน YouTube ครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
อ่าโอเคครับโอเคครับครับครับ ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะ พาดูข้างหน้าอีกหน่อยครับมันสวยจริงๆครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกเป็นสีอะไรเทา
<laughs>
เทาอะไรเอ่ย
สี มันจะออกสี เทาเข้มครับ
เทาเข้ม
ใช่ครับ
สวยมากครับสองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะ
ครับผม
สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ตอนเสร็จผมอาจจะขออนุญาตเข้ามาถ่ายทีนึงนะครับสวัสดีครับ